สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สยามกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั้น ลองติดตามกันดูค่ะ
และตอนนี้ก็ถึงสถานที่ที่จะพาชมในวันนี้แล้วนะคะ ที่นี่ค่ะ niko and Bangkok เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าสวยเพียงไหน ตามไปชมกันค่ะ niko and เป็นแบรนด์สินค้าแฟชั่น และไลฟ์สไตล์ยอดนิยมของญี่ปุ่นนะคะ ที่ไม่เพียงแต่จะมีแฟชั่นเครื่องเสื้อผ้าเท่านั้นนะคะ ยังมีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน ไปจนถึงของใช้ในชีวิตประจำวัน และยังครอบคลุมถึงอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เปิดให้บริการทั้งหมด 4 ชั้น คือชั้นใต้ดิน และชั้น 1-3 ค่ะ สินค้าของที่นี่มีความน่าสนใจมากนะคะ มีการ collab กับศิลปินและแบรนด์ต่างๆ จึงทำให้แฟชั่นและของใช้มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ กำแพงอิฐของร้านตรงนี้เป็นอิฐแปะโบราณนะคะ ซึ่งเมื่อแปะเสร็จแล้วทาทับด้วย TOA 100 สีที่ได้จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่ากำแพงอิฐของที่ร้านนี้นะคะ เลือกใช้อิฐจากทางเราค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นอิฐแปะโบราณนะคะ รุ่น 23 เซนนะคะ หรือรุ่น BT05 ค่ะ
เมื่อเดินช้อปปิ้งกันเหนื่อยแล้ว ให้เดินขึ้นไปที่ชั้น 3 นะคะ ซึ่งจะมี niko and Coffee เปิดให้บริการค่ะ ที่คาเฟ่มีทั้งของคาวของหวานและเครื่องดื่ม นั่งเพลินๆชมบรรยากาศ พักหายเหนื่อย และช็อปต่อได้เลยค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าอยู่กับติดโซนสยามเลยนะคะ ที่ร้าน niko and ค่ะ